สวัสดีครับ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนัดเปิดสนามในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 โดยหนึ่งในเรื่องที่แฟนบอลเฝ้าจับตามองเป็นพิเศษก็คงจะหนีไม่พ้น 2 กองหน้าตัวความหวังของ 2 ทีมที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ อย่างดาร์วิน นูนเญซกองหน้าของลิเวอร์พูลและเออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งในเกมนัดเปิดสนามนี้ต้องบอกว่าทั้งดาร์วิน นูนเญซและเออร์ลิง ฮาลันด์นั้นสามารถโชว์ผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว โดยในวันนี้เราจะพาไปดูถึงฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง UFA2U ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ UFA2U สนใจแอดไลน์ไปที่ @UFA2U ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยเรามาเริ่มกันที่ดาร์วิน นูนเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยวัย 23 ปีของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยนูนเญซนั้นถูกลิเวอร์พูลซื้อตัวมาจากเบนฟิก้าด้วยเงินค่าตัวที่สูงถึง 100 ล้านยูโร ซึ่งในช่วง pre-season จากการลงสนาม 4 นัด โดยการเป็นตัวจริง 1 นัดและสำรอง 3 นัด ดาร์วิน นูนเญซนั้นสามารถทำไปได้ถึง 4 ประตู ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแอร์เบไลป์ซิกไปได้ 5-0 ต่อมาในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ลิเวอร์พูลต้องโคจรมาพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่คือการลงเผชิญหน้ากันโดยตรงครั้งแรกของดาร์วิน นูนเญซและเออร์ลิง ฮาลันด์โดยในเกมวันนั้นเออร์ลิง ฮาลันด์ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงจากทางฝั่งแมนซิตี้แต่ในรายของดาร์วิน นูนเญซเขาลงสนามมาเป็นตัวสำรองในช่วงนาทีที่ 59 แต่ถึงกระนั้นก็เป็นฝ่ายลิเวอร์พูลที่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ 3-1 พร้อมกับคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ได้สำเร็จซึ่งหนึ่งใน 3 ประตูของลิเวอร์พูลในวันนั้นมันก็มาจากกองหน้าค่าตัว 100 ล้านยูโรอย่างดาร์วิน นูนเญซที่พุ่งโหม่งบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปและเป็นประตูปิดกล่องช่วยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ 3-1 ต่อมาเป็นเกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดแรกของฤดูกาล 2022-2023 ซึ่งลิเวอร์พูลนั้นต้องบุกไปเยือนทีมน้องใหม่ไฟแรงอย่างฟูแล่มซึ่งเกมในวันนี้ดาร์วิน นูนเญซยังคงมีรายชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้น โดยหลังจากที่จบครึ่งเวลาแรกและเป็นฝ่ายลิเวอร์พูลที่ตามหลังฟูแล่มอยู่0-1 ดาร์วิน นูนเญซนั้นก็ถูกส่งลงสนามมาในนาทีที่ 51 ของเกมการแข่งขัน ก่อนที่เขาจะใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 13 นาทีในการยิงประตูตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลต่อมาในนาทีที่ 80 จากการจับบอลลั่นของนูนเญซแต่มันดันไหลไปเข้าทางของซาร่าที่ยิงเข้าประตูไปและมันนำมาซึ่งการแอสซิสต์ที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลตีเสมอเป็น2-2 ซึ่งบทสรุปในเกมนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกของดาร์วิน นูนเญซคือการลงเล่น 39 นาทียิงไปได้ 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์พร้อมกับช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บไปได้ 1 คะแนนต่อมาเป็นในรายของเออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์วัย 22 ปีของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยฮาลันด์นั้นถูกแมนซิตี้ซื้อตัวมาจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวที่สูงถึง 60 ล้านยูโรซึ่งในช่วง pre-season เออร์ลิง ฮาลันด์นั้นลงสนามให้กับแมนซิตี้ไปเพียงแค่ 1 นัดในเกมที่แมนซิตี้เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้ 1-0 ซึ่งประตูชัยมันก็มาจากการยิงประตูในนาทีที่ 12 ของเกมการแข่งขันของฮาลันด์นั่นเองต่อมาเป็นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นลงสนามพบกับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นการลงเผชิญหน้ากันโดยตรงครั้งแรกของเออร์ลิง ฮาลันด์และดาร์วิน นูนเญซโดยเกมในแมตช์นั้นเออร์ลิง ฮาลันด์ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 นักเตะตัวจริงของแมนซิตี้ซึ่งตลอดการลงสนาม 90 นาทีฮาลันด์นั้นมีโอกาสทำประตูอยู่หลายครั้งแต่เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนมันเป็นประตูให้กับทีมได้และมันทำให้ในท้ายที่สุดเป็นฝ่ายแมนซิตี้ที่พลาดท่าปราชัยต่อลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์1-3 ซึ่งหลังจากจบเกมนั้นเออร์ลิง ฮาลันด์ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีของเขาในเกมนัดนั้นโดยเวลาล่วงเลยผ่านมาจนถึงศึกพรีเมียร์ลีก 2022-2023 ที่ได้เริ่มต้นขึ้น เออร์ลิง ฮาลันด์นั้นออกสตาร์ทเป็น 11 นักเตะตัวจริงของแมนซิตี้อีกครั้ง โดยฮาลันด์ต้องนำทัพแมนซิตี้บุกไปเยือนเวสต์แฮม ทีมที่ในฤดูกาลที่แล้วแมนซิตี้เกือบบุกไปพลาดท่า และเกือบเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการคว้าแชมป์ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งเออร์ลิง ฮาลันด์นั้นมายิงประตูขึ้นนำ1-0ให้กับแมนซิตี้ได้ทันทีตั้งแต่ในนัดแรกที่ลงสนามบนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากจุดโทษในนาทีที่ 36 ซึ่งคนที่เรียกจุดโทษให้กับทีมได้ก็คือตัวเขานั่นเอง ต่อมาในนาทีที่ 65 เดอบรอยน์นั้นแทงบอลทะลุเข้าเขตโทษไปให้ฮาลันด์วิ่งเข้าไปเอี้ยวตัวปั่นบอลเสียบเสาสองเข้าประตูไปอย่างคมกริบและเป็นประตูที่ช่วยให้แมนซิตี้บุกไปเอาชนะเวสต์แฮมได้2-0 ซึ่งบทสรุปในเกมนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกของเออร์ลิง ฮาลันด์คือการลงเล่น 78 นาทียิงไปได้ 2 ประตูพร้อมกับช่วยให้แมนซิตี้เก็บ 3 คะแนนสำคัญได้สำเร็จ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับดาร์วิน นูนเญซกองหน้าตัวความหวังของลิเวอร์พูลและเออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าตัวความหวังของแมนเชสเตอร์ซิตี้คิดว่าเกมในนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกใครทำผลงานได้ดีกว่ากันและในฤดูกาลนี้นูนเญซหรือฮาลันด์ใครจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่ากันยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ